ว่าบางทีการทำผิดพลาดเนี่ยกว่าจะรู้ตัวบางคนก็ช้ามาก
ครับ
เราจะทำใจรู้ว่าเราผิดพลาดได้ยังไงครับ
ที่จริงคนเนี่ยถ้าเผื่อถูกฝึกขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราเชื่อมั่นว่ามีศักยภาพในการแก้ไขมากกว่าแก้ตัว คนธรรมดาก็แก้ตัว แต่ถ้ามนุษย์เนี่ยมันแก้ไข
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกให้ใจของเราสูงนะคะ เป็นบุคคลที่พร้อมที่จะยอมรับการเรียนรู้กับสิ่งที่ยากที่เคยผิดพลาดมาก่อน
ครับ
แล้วพร้อมที่จะแก้ไขคุณยายว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่รู้สึกต่ำต้อยเลย ความผิดพลาดเพียงครั้งหรือสองครั้งมันทำให้เขาเป็นอัศวินได้
อืม
ครับ